สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ม.1 เล่ม1นะครับผมบทที่1ครับเรื่องจำนวนเต็มหน้า 29 ครับแบบฝึกหัดที่ 1.2 เป็นการหาผลบวกของจำนวนเต็มครับเอาจำนวนเต็มมาบวกกันมันจะผิดแปลกแหวกแนวจากสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดนะครับอันนี้จะเป็นความรู้ใหม่นะครับมันจะมีจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มบวกที่เอามาบวกลบกันนะครับที่เอามาบวกกัน คุณจะมีไอเดียคิดให้นะครับสามารถตอบได้เลยนะครับนี่ตอบใส่ข้างหลังได้เลย ข้อนี้25บวก0อะไรบวก0ก็ได้ตัวมันเองเพราะ0เป็นเอกลักษณ์การบวกนะครับ ต่อไป24บวก30อันนี้ทำได้ครับอันนี้ได้54อันนี้ไม่ยาก ข้อ3ก็ไม่ยากครับ14บวก16ได้เท่าไหร่ครับ30นะครับ ข้อนี้เริ่มยากแล้ว ข้อ4มันเป็น0บวกกับลบ87อะไรบวกกับ0ก็จะได้ตัวมันเองก็จะได้ลบ87โอเคป่ะ ได้ตัวนี้นะครับผม นะ ต่อไปครับข้อ5ข้อ5เริ่มยากดอกจันไว้นิดนึงทำไมถึงยาก สังเกตครับ14บวกกับลบ75เราจะสังเกตเห็นว่า ตัวหนึ่งมันเป็นลบอีกตัวหนึ่งมันเป็นบวกดูตัวนี้นะ เครื่องหมายมันทำไมกันครับเครื่องหมายมันต่างกัน ถ้าเราไม่เขียนเนี่ยเป็นบวกนะแต่ถ้ามันเป็นลบมันจะเขียนไว้ให้เห็นไหมถ้าไม่เขียนมันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบ ถ้าเอา2เครื่องหมายที่มันต่างกันมาบวกกันเนี่ย ให้เราเอามาลบกันครับแล้วก็เครื่องหมาย ติดตามตัวที่มากกว่า โอเคไหม ตัวนี้ครับ ถ้า เครื่องหมายข้างหน้านะเครื่องหมาย นะครับถ้าเครื่องหมาย ต่างนะครับ ให้เอามาลบ ถ้าเครื่องหมายเหมือน เดี๋ยวนะเหมือนให้เอามาบวก โอเคนะ ตัวนี้นะครับการลบจะแยกนะครับ เวลาตอบครับเครื่องหมาย จากตัวมากครับ จากตัวมาก ถ้าตัวมากเป็นลบก็ต้องใส่ลบถ้าตัวมากเป็นบวกก็ใส่บวก ใส่ตัวนั้นเลย เดี๋ยวครูใส่ตัว มันเลย เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนอ่ะประมาณนี้ โอเคนะ เรามานะเราจะฝึกพาใช้ตัวนี้ครับ วิเคราะห์สิ่งแรกอันนี้เป็นบวก14อันนี้เป็นลบ75เครื่องหมายต่างครับเห็นไหม ต่างกันเราต้องเอามาลบกันเนี่ยต่างกันเราก็มาลบครับ75ลบ14เหลือ61มันเหลือ61ครับ แต่เครื่องหมายต้องโฟกัสครับ14อันนี้ลบ75 75เยอะกว่าปะ75เยอะกว่า14 75เป็นลบคำตอบก็ต้องใส่ลบ จบ มาดูข้อ6ครับ ข้อ6เหมือนหรือต่าง อันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบเฮ้ยต่างนี่ว่า ถ้าต่างให้เอามาลบกันครับลบกันเหลืออะไรครับเหลือ3เครื่องหมายจะติดตามตัวที่มากกว่าตัวไหนมากกว่าเครื่องหมายจะได้มาจากตัวที่มากกว่า อันนี้เป็น38อันนี้เป็น41 41มากกว่าเนาะตัวนี้เป็นตัวมากตัวมากเป็นบวกก็ใส่บวก เราจะใส่บวกไหมเราไม่ใส่ครับเราจะใส่กรณีที่เป็นลบอย่างเดียว สังเกตเครื่องหมายครับ เป็นลบกับเป็นอะไรเป็นลบกับเป็นบวกต่างไหม ต่างถูกต้องไหมถ้าต่างให้เอามาลบกันครับลบกันเหลือ9ครับ พอเหลือ9เสร็จพิจารณาว่าตัวไหนตัวมากครับ60มาก60เป็นบวกก็ใส่บวกบวกเราไม่เขียนอยู่แล้วก็ตอบแค่9พอ ไปต่อครับสังเกตเครื่องหมายครับ เป็นลบกับเป็นต่างกันเนี่ยต่างกันให้เอามาลบกันครับ ลบกันเหลือ60ครับเครื่องหมายจะติดตามตัวที่มากตัวไหนมาก82มาก82เป็นลบก็ใส่ลบจบ นะมันจะเป็นสเต็ปเขียนคิดแบบนี้เลย สังเกตครับเครื่องหมายเหมือนหรือต่างเป็นลบ อันนี้เป็นบวกต่างกันต้องเอามาลบกัน120ลบ102เหลือ18เครื่องหมายจะติดตามตัวที่มาก120เป็นบวกก็ใส่บวก เครื่องหมายบวกเราไม่เขียนนะบวก10ตอบเท่าไหร่บวก18ไม่มีตอบ18ก็คือมันรู้อยู่กันในตัวไปเลย ต่อไปครับข้อ10ข้อ10จะนั่นแหละครับอันนี้ก็เป็นลบอันนี้ก็เป็นลบถ้าเครื่องหมายเหมือนกัน ให้เอามาบวกกันครับแล้วก็ ใส่ตัวมันเลยมันเป็นพวกลบก็ใส่ลบไปเลยเอามาบวกกันครับได้อะไร เคสนี้เหมือนบวกกันได้159เป็นพวกไหนพวกลบก็ใส่ลบให้มันเห็นปะเป็นพวกลบเนี่ยเป็นลบทั้งคู่ ข้อ11เหมือนกันเป็นพวกลบเป็นเหมือนก็ตอบเอามาบวกกันได้160แล้วก็ใส่ลบข้างหน้าเพราะเป็นพวกลบ เหมือนไหมเหมือนบวกกันได้118เป็นพวกไหนเป็นพวกลบก็ใส่ลบจบเลย จบที่ตัวนี้ครับ แล้วเดี๋ยวก็มีเครื่องหมายซ้อนไม่ต้องซีเรียสค่อยๆดูไป โอเคป่ะต่อนะ ตัวนี้ครับบวก7บวกกันลบ1เนี่ยนะเครื่องหมายทำไมเครื่องหมายต่างกันก็เอามาลบ8ลบ7เหลือ1เวลาลบให้เอาตัวมากตั้งก่อนไง นะครับแล้วก็ติดลบ1เพราะว่า8ลบ8มันเยอะกว่า7โฟกัสที่8 8เป็นลบใส่ลบจบ ลบ8บวก7เครื่องหมายต่างครับได้1ได้ตอบลบ8เหมือนเดิมตอบลบ1เหมือนเดิมเพราะลบ8มันเยอะกว่า7นั่นเอง เหมือนหรือต่าง เหมือนแล้วตัวนี้ต้องเป็นบวกด้วยนะ เหมือนตัวนี้ก็จะเอามาบวกกันได้เลยบวกกันได้87นะครับผม87เป็นพวกลบใส่ลบให้เขา บวกกันครับได้ลบ87นะครับผมมีการสลับที่ของการบวกอยู่แล้วตัวต่อไปครับเครื่องหมายต่างเห็นนะ โฟกัสไปที่เครื่องหมาย ลบบวกเครื่องหมายต่างก็ต้องเอามาลบกัน35ลบ27ได้8เครื่องหมายจะติดตามตัวที่มากกว่าก็คือลบ35ใส่ลบ8ไป อันนี้ก็ตอบลบ8นะครับ ตัวนี้เครื่องหมายเหมือนกันไหม เครื่องหมายเหมือนกันให้เอามาบวกกันครับบวกกันได้50 60ครับเป็นพวกลบใส่ลบอันนี้ก็ตอบ6ลบ60เหมือนกัน เขาจะแสดงให้เราเห็นถึงว่าเอ้ยมันมีคุณสมบัติการสลับที่ของจำนวนเต็มนะแต่เอาเครื่องหมายข้างหน้ามันไปด้วยแค่นั้นเอง ทีนี้เริ่มเยอะขึ้นครับเริ่มเยอะขึ้นก็ค่อยๆทำไม่ได้ซีเรียสอะไรโอเคป่ะ เขียนเยอะขึ้นหน่อยทำในวงเล็บก่อนครับตัวนี้10บวก7ได้17ครับ แล้วก็บวกกับอะไรครับบวกกับลบ5อันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบต่างกันครับให้เอามาลบกันเหลือ12นี่ เขียนให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่12โอเค ข้อ2ครับ10แบบบวกทำในวงเล็บก่อนครับ7บวกกับลบ5เครื่องหมายต่างไหมต่างครับเหลือ2 10บวก2ได้12ทำไมเหลือ2อ่ะก็7มันเยอะกว่า5ไง5ติดลบ นะครับเครื่องหมายต่างกันให้เอามาลบกันนะตัวนี้ครับตัวที่ไม่เกี่ยวคืออะไรลบ6ครับ บวกกับ5บวก1ได้6ลบ6บวก6เครื่องหมายต่างกันไหมต่างกันให้เอามาลบกัน6ลบ6เหลือ0พอเหลือ0ไม่ต้องไปโฟกัสตัวมากกว่าน้อยกว่าแล้วเพราะมันเท่ากัน มันจะไม่มีตัวมากหรือตัวน้อยนะครับ ตัวนี้ทำในวงเล็บก่อนครับลบ5ลบ6บวก5ตอบลบ1แล้วก็ค่อยบวก1ลบ1บวก1เครื่องหมายต่างลบกันเหลือ0ตอบ0เลย โอเคนะต่อไปครับลบ4บวกกับลบ8พวกเดียวกันครับเหมือนกันให้เอามารวมกันก็ได้เป็นลบ12ลบ12บวก15เครื่องหมายต่างครับ เหลือ3เอามาลบกัน15ลบ12เหลือ3เครื่องหมายจะติดตามตัวที่มาก15มากเป็นบวกก็ใส่บวกไปก็จบ ตัวนี้ก็ทำนองเดียวกันครับตัวนี้ก็จะ ได้เป็นลบอะไรครับ ลบ4ครับผมบวกกับ 3 บวกกับ7อ่ะบวกกับ7ครับ ก็เหลือ3ลบ4บวก7เครื่องหมายต่างไหม เครื่องหมายต่างกันเห็นไหมเอามาลบกันเหลือ3เครื่องหมายจะติดตามตัวที่มากครับ7มากข้างหน้าเป็นบวกก็ใส่บวก ย้ำซ้ำทวนแหมตัวนี้ครับเครื่องหมายเหมือนกันครับได้ลบ19ก็มาบวกกับลบ6ดูเครื่องหมายข้างหน้ามันอันนี้เป็นลบอันนี้เป็นลบเอามารวมกันนะครับได้ลบ25ได้ลบ25โอเคป่ะ ได้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้ครับอันนี้ได้อะไร ตัวนี้ได้ลบ7ครับผม บวกครับลบ12ลบ6ได้เป็นลบ18ลบ7บวกกับลบ18เอามารวมกันครับพวกเดียวกันติดลบเหมือนกันได้ลบ25ได้ตัวนี้ นะเห็นป่ะดูดีๆค่อยทำความเข้าใจไปทีละสเต็ปดูรอบแรกเป็นเรื่องใหม่คุณอาจจะไม่เข้าใจนะค่อยๆดูค่อยๆทำครับ เดี๋ยวจะเข้าใจเองว่าเอ้ยทำไมต้องเอามารวมกันอ๋อก็เครื่องหมายข้างหน้ามันเหมือนกัน มองง่ายๆติดลบเหมือนกันเป็นหนี้3 บาทและเป็นหนี้อีก2 บาทรวมเป็นหนี้กี่บาทเป็นหนี้5 บาทเนี่ยนะก็ลบ5นั่นเอง ตัวนี้ก็เหลือ1นะครับตัวนี้ตอบได้บรรทัดนี้เหลือลบ9นะครับมาเร็วนิดนึงนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้ได้เป็นลบ7บวกกับลบ2เขาจะไม่เขียนเครื่องหมายซ้อนกันนะจะไม่เขียนบวกแล้วก็ลบ โดยที่ไม่ใส่วงเล็บต้องใส่วงเล็บคั่นนะระวัง ตัวนี้ก็ตอบลบ9เหมือนกันนะครับผมนี่ก็เสร็จครับผลบวก กรณีที่มี3ก้อนก็ทำในวงเล็บก่อนแค่นั้นเอง ต่อไปครับข้อ4ครับเป็นการเติมคำตอบนะครับเป็นข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมนะ ข้อนี้ครับมาดูครับลบ9บวกอะไรได้ลบ9เอกลักษณ์ครับ0ได้ตัวมันเอง อะไรบวก18แล้วได้18ก็คือ0ครับ ลบ5บวกอะไรถึงจะได้ลบ18ก็ต้องบวกกับ ลบ3โอเคไหม แล้วก็ตัวนี้ครับลบ7แล้วก็ลบ11มีลบ7อยู่แล้ว เป็นหนี้อยู่7 บาทแต่อยากเป็นหนี้11 บาทก็ต้องเป็นหนี้กี่บาทเป็นหนี้อีก4 บาทเป็นหนี้ก็คือติดลบ ดูแบบนี้ก็ได้ไม่ผิดโอเค เป็นหนี้อยู่6 บาท ทำยังไงให้หนี้มันหมดให้มันเหลือ0 บาทก็เอาเงินมาเพิ่มอีก6 บาทเพิ่มก็เป็นเครื่องหมายบวกไม่ได้ติดหนี้เอาเงินมาใช้หนี้นั่นเอง ตัวนี้เป็นลบ2ทำไงจะได้เงินมี2 บาทก็ต้องเพิ่มอีก4 บาท ใช้หนี้ไป2 บาทก็จะเหลือให้ตัวเอง2 บาทแค่นั้นเอง โอเคมันมองได้หลายอย่างครับตัวนี้ก็จะเป็น9พอ9บวกกับอะไรได้6 9ก็ต้องลบ9ก็ลบ3ก็ได้6นั่นเอง นะ ตัวนี้9บวกอะไรได้ลบ2มีเงินอยู่9บาทอะแต่พอไปซื้อของปุ๊บเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่2บาท นั้นแสดงว่าของราคาสิ่งนั้นก็ต้องเป็น11บาท เอาเงินไปให้เขา9บาทแล้วมันยังไม่พอ ยังเป็นหนี้เขาอีก2บาทเนี่ย ตัวนี้ครับนะลองไปฝึกย้ำซ้ำทวนฟังในสิ่งที่ครูพูดย้ำๆบ่อยๆดูรอบเดียวอาจจะไม่เข้าใจ สำหรับเรื่องนี้คนใหม่ๆนะ หรือว่าพยายามประยุกต์เข้ากับห้องเรียนของเรานะครับผมนะไปเรียนที่ครูสอนเป็น step แบบนี้สามารถมองได้ใช้เวลาค่อนข้างนานครับกว่าจะปรับตัวกับบวกลบบวกตัวนี้ได้ครับ นะเป็นบวกเป็นลบเจอกันเป็นบวกหรือจะลบหรือต่างหรือเหมือนเครื่องหมายตอบตัวที่มากกว่าอะไรเงี้ยก็โฟกัสเอาเองนะครับผมนะเฉลยให้แล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้พอแค่นี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ